กลับมาอีกครั้งกับ ID Feed X TrueID Sport ซึ่งในครั้งนี้จะพาไปรู้จัก 5 โปรสาวสุดเร้าใจในวงการกอล์ฟโลก อาจจะเป็นกีฬาที่ผู้เล่นต้องอาศัยสมาธิและความสุขุมอย่างสูง ตลอดจนการแต่งตัวที่ดูสุภาพเป็นทางการ และไม่หวือหวามากนัก แต่จริงๆ แล้วนักกอล์ฟหลายคนก็มีมุมเด็ดเผ็ดร้อนในยามที่อยู่นอกสนาม อย่างเช่น 5 โปรกอล์ฟสาวสุดร้อนแรงยิ่งกว่าแสงแดดเมืองไทยในเวลานี้
เมื่อยามเธอสายเอวสายเอวเอวบางหุ่นเธอเซ็กซี่ยามที่
PaigeSpiranac โปรกอล์ฟสาวอเมริกันวัย 27 ปีรายนี้ เคยคว้าแชมป์ได้เพียงรายการเดียวเท่านั้น แต่ด้วยความร้อนแรงนอกสนามของเธอทำให้เธอมีแฟนคลับติดตาม IG ถึง 2.4 ล้านคน มากกว่าซุปเปอร์สตาร์อย่างไทเกอร์วูดซึ่งมีแฟน follow IG อยู่ 2.1 ล้านคนซะอีก มาเรีย เวอร์เชโนวาถูกยกให้เป็นมาเรีย ซาราโพวาแห่งวงการกอล์ฟสำหรับมาเรีย เวอร์เชโนวาโปรสาวจากรัสเซีย ซึ่งโชว์วงสวิง ล่ารางวัลอยู่ใน Ladies European Tour นอกจากนี้เธอยังได้ติดธงเป็นตัวแทนทีมชาติรัสเซีย ลงแข่งขันมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2016 ที่บราซิลอีกด้วย Lexi Thompson ถือเป็นนักกอล์ฟสาวที่โดดเด่นทั้งรูปร่างหน้าตา รวมถึงผลงานในสนาม โดย Lexi Thompson ก้านเหล็กสาววัย 25 ปีจากฟลอริดา คว้าแชมป์ LPGA ทัวร์มาแล้วถึง 11 รายการ และปัจจุบันรั้งมืออันดับ 9 ของโลก มิเชลวี โปรสาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลีใต้ เป็นอีกหนึ่งไอคอนแห่งวงการกอล์ฟหญิง ด้วยรูปร่างหน้าตาที่สามารถไปเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีได้สบายๆ แถมผลงานในสนามก็ไม่ธรรมดา โดยเธอได้แชมป์ LPGA ทัวร์มาแล้ว 5 รายการ โดยเฉพาะการได้แชมป์เมเจอร์ US Open 2014 MuniHe นักกอล์ฟสาวชาวจีนวัย 20 ปี เพิ่งได้สิทธิ์แข่งขันใน LPGA ทัวร์เมื่อปีที่แล้วนี่เอง แต่ด้วยรูปลักษณ์ทำให้เธอกลายเป็นที่จับตามองของแฟนกอล์ฟโดยทันที โดยเฉพาะหนุ่มๆ และล่าสุดมีข่าวว่าเธอกำลังกุ๊กกิ๊กอยู่กับอเล็กซ์ อัลบอน นักแข่งรถฟอร์มูล่าวันลูกครึ่งไทยอังกฤษอยู่ในขณะนี้ จะเห็นได้ว่ากีฬากอล์ฟอาจจะไม่ใช่กีฬาของผู้ชายเสมอไป ถึงตอนนี้คุณเริ่มสนใจมาดูกอล์ฟบ้างแล้วหรือยัง ชอบคลิปของ ID Feed อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม ID Feed อยู่เสมอ เรามีทั้งคอนเทนต์ที่มีสาระ มีความรู้ มีความสนุกสนาน มาให้คุณผู้ชมทุกวันในแอปพลิเคชัน TrueID